เกตบ้านมือสองสวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมบ้านเดี่ยว หมู่บ้านชมวิวนะคะ ขออัปเดต ตกแต่งใกล้เสร็จแล้วค่ะ อีกนิดเดียว ขาด built-in นะคะ บ้านเดี่ยวชมวิวตั้งอยู่ถนนบางบอน 5 เชื่อมต่อเพชรเกษม 81 หลังนี้ติดโคมคริสตัล สวยนะคะ เนื้อที่ 61.9 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว แล้วก็มีแบ่งเป็นห้องแยกส่วนเป็นห้องรับรองค่ะ ช่วงนี้โปรโมชั่นราคาพิเศษนะคะ บ้านเดี่ยวกว้างเนื้อที่ใช้สอยเต็ม ตกแต่งให้ท่านพร้อมอยู่ เราดูแลสินเชื่อให้ทุกท่านนะคะ อย่างที่แจ้งไปเบื้องต้นนะคะว่าตั้งอยู่ถนนบางบอน 5 เชื่อมต่อกับเพชรเกษม 81 เขตหนองแขม และเชื่อมต่อเส้นเอกชัยบางบอนค่ะ สามารถเข้าและออกไปสู่ถนนพระราม 2 โดยการออกซอยพระราม 2 100 หมู่บ้านที่นี่เงียบสงบดีนะคะ แล้วก็ตรงข้ามบ้านเราเนี่ยจะเป็นสวนค่ะ ก็จะได้สวนหน้าบ้าน บรรยากาศดีไปอีกแบบหนึ่ง ตอนนี้เรากำลังรอช่าง built-in มาทำตู้โชว์ให้กับบ้าน ที่กำลังชมอยู่นี้เป็นบริเวณด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชมด้านบนกัน มีความเชื่อในเรื่องของคริสตัลค่ะ ทำให้บ้านมีความเคลื่อนไหว เรียกทรัพย์เข้าบ้านนะคะ ขึ้นไปดูชั้นบนกันค่ะ นี่เป็นห้องใหญ่นะคะ จะเห็นสวนที่ระเบียงทางซ้ายมือของห้องนะคะ ก็จะเป็นระเบียงอีกห้องหนึ่ง อย่างที่บอกค่ะ หลังนี้ใช้พื้นที่ใช้สอยเต็ม หน้าบ้านไม่ชนกับใครนะคะ นี่ห้องที่1ห้องใหญ่ ส่วนอีก2ห้องนั้นนะคะ ก็จะเป็นห้องหน้าบ้านแล้วก็ติดกับหลังบ้าน หลังบ้านก็ติดสวนอีกนั่นแหละค่ะ ห้องนี้เหมือนจะแบ่งให้เห็นชัดเจนนะคะว่าเป็นห้องนอนกับห้องแยกส่วนห้องทำงาน หรือห้องแต่งตัวของเราสามารถทำฉากเพิ่มกั้นขึ้นมาก็เป็นลูกเล่นอีกแบบหนึ่งได้ค่ะ บรรยากาศแต่ละห้องโล่งโปร่งสบาย ให้ชมกันทั่วๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องถัดไปเป็นห้องด้านหน้า ห้องด้านหน้านี้จะมีพิเศษคือ เขาจะได้ระเบียงใหญ่มากค่ะ ระเบียงที่เต็มพื้นที่ด้านหน้าเลย พาเข้าไปชมค่ะ ส่วนตัวเราชอบห้องนี้นะ เพราะว่าเราชอบบรรยากาศระเบียงได้เห็นสวน เช้าๆคงจะสดชื่นน่าดู แล้วก็ระเบียงกว้างมาก เชื่อหรือยังคะว่ากว้างมากจริงๆ บรรยากาศก็ดีด้วยนะ สำหรับท่านที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ เกศจะแนบเบอร์โทรไว้ให้ นัดชมบ้านดูทำเลก่อนได้ค่ะ ยินดีให้คำแนะนำและคำปรึกษาในการยื่นสินเชื่อ บ้านที่เจ้าของขายเอง โทรหาเรานะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ ขอบคุณที่รับชมและติดตามเรานะคะ เกศบ้านมือสอง ขอบคุณค่ะ